สวัสดีครับ ผม สลิซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกของเซเรียอาอิตาลีไปกันที่การเจอกันระหว่างโบโลญญาเปิดบ้านพบกับฟิออเรนติน่าผลงานของโรโซบูไม่ดีนะครับจนล่าสุดกุนซือซินิซ่ามิไฮโลวิชถูกปลดพ้นตำแหน่งนะครับและตอนนี้เป็นกุนซือรักษาการทำหน้าที่แทนนะครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้พวกเขาเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับรับมือกับทางฟิออเรนติน่านะครับซึ่งผลงานซีซั่นนี้ตกลงอย่างน่าใจหายนะครับเกมรุกคือปัญหาหลักนะครับลงเล่นมาหกเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขายิงรวมกันได้เพียงแค่สองประตูนะครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยอ่อนล้ากว่านะครับหลังจากที่ผ่านเกมฟุตบอลยุโรปมาเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วไม่สามารถยืนระยะได้กำแพงครับเปิดมาให้ที่ฟิออเรนติน่านะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางบอลเปลี่ยนโค้ชเจ้าบ้านนะครับเชื่อว่าโบโลญญาวันนี้พวกเขาจะมีหนึ่งแต้มติดมือในบ้านได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางโบโลญญานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านพบกับซาแรนิตาน่าเกตบอลชื่อชั้นและความเป็นเจ้าบ้านครับทำให้ยูเว่เหนือกว่าเยอะมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่ายูเวนตุสในยุคของกุนซือมาร์คอาเลกีเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกไม่ดุดันนะครับและการที่พวกเขาเนี่ยยังหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งตัวเก่งอย่างเฟเดริโกเคียซ่าปอป็อกบาและทางอังเฮลดิมาเรียเนี่ยตัวนี้ครับทำให้เกมรุกค่อนข้างฝืดเป็นอย่างยิ่งนะครับรวมถึงสภาพร่างกายก็อ่อนล้าหลังจากเล่นฟุตบอลเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาวันนี้ครับรับมือกับทางซาแรนิตาน่านะครับซึ่งเราเห็นชัดนะครับว่าตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นก่อนมาถึงตอนนี้แท็กติกการทำทีมของกุนซือดาวิเดนิโกราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับเป็นบอลที่ทีมเวิร์กยอดเยี่ยมความฟิตลงตัวนะครับแล้วก็เรื่องของการยืนระยะเนี่ยทำได้ดีเป็นอย่างยิ่งกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ยูเวนตุสนะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมมองว่าโอกาสที่เจ้าบ้านอย่างนี้จะชนะแบบทิ้งขาดเนี่ยเป็นเรื่องยากแน่เชียร์ทางบอลลอนครับเชื่อว่าซาแรนิตาน่าครับสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกลับออกมาเชียร์บอลลองเชียร์ทาง ซาแรนิตาน่านะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับเชียร์โบโลญญาและเชียร์ซาแลนิตาน่านะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ